นะคะอย่างที่บอกไปคือช่วงนี้ก็เข้าใจแหละนะคะว่าใกล้
ค่ะ นี่ไง
อืม
ปีใหม่แล้วนะคะหลายๆคนก็แบบว่า
ปีใหม่คริสต์มาสอืม
โอ้นะคะอยากจะแบบว่าประดับประดานะคะทั้งบ้านเรือนเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ
อื ม ประดับผิดที่ไปหน่อย
แต่อันนี้ผิดนะ นะคะก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะโดยทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะเขาออกมาเตือนนะคะเพราะว่าเนี่ยไปเจอรถคันหนึ่งนะที่แบบว่ามีการติดประดับประดานะคะคือไม่ใช่แค่ไฟวิบวับอย่างเดียวไฟวิบวับอย่างเดียวนี่ก็คือก็ผิดแล้วนะคะแต่
อืม
อืม
อันนี้แบบแต่งมา ทั้งแบบยกมาทั้งเขากวางเรนเดียร์
อ๋อ
โอ้อยู่บนหลังคารถ
เลยอ่ะ ของซันตาคลอสอ่ะ นะคะแล้วก็คือทั้งคันก็ว่าได้นะคะ
เอาจะไปแจกของ อืม
ค่ะ
อืม
ซึ่งตรงจุดนี้ผิดนะคะอย่างที่เราบอกไปว่าเข้าใจว่าช่วงใกล้ปีใหม่เนาะนะคะแต่ว่าจะเอามาประดับแบบบนรถแบบนี้ไม่ได้นะเนื่องจากว่า
อืม
ต้องเข้าใจเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะเนื่องจากว่ามันอาจจะไป
อืม
มีผลต่อการขับขี่ของเพื่อนร่วมทางบนท้องถนนค่ะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเขาก็เลยออกมาเตือนนะคะว่างดการประดับตกแต่งยานพาหนะตามแฟชั่นหรือเทศกาลนะคะอย่างเช่นคันนี้แหละในภาพเลยนะคะที่มีการติดเขากวางเรนเดียร์นะคะลักษณะที่ยื่นออกมานะคะมันอาจจะเกี่ยวกับอะไรก็ได้ไงนะคะหรือว่ามันอาจจะล่วงหล่นขณะที่มีการขับขี่ก็ได้เหมือนกันนะคะอาจจะทำให้เกิดความสับสนต่อผู้ใช้รถใช้ถนนท่านอื่นหรือว่าอาจจะเกิดอันตรายก่อเพื่อนร่วมทางได้เนาะนะคะซึ่งตรงจุดนี้เข้าข่ายเป็นตามความผิดนะคะของพรบรถยนต์นะคะพ.ศ. 2522 มาตรา 12 ประกอบมาตรา 60 นะคะซึ่งถ้าทางเจ้าหน้าที่เจอเนี่ยสามารถจับกุมได้นะต้องระวังโทษปรับไม่เกิน
อืม
2,000 บาทเลยทีเดียวนะคะแต่บางคนอาจคิดว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอก 2,000 เองฉันจ่ายได้ไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะมีความผิดอื่นด้วยนะคะถ้าคุณไปทำความผิดแล้วก็คือไปกระทบกับบุคคลอื่นนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่านะคะถ้ากระทำการในลักษณะแบบนี้เนี่ยสาเหตุอาจจะทำให้ผู้ขับขี่ท่านอื่นเนี่ยนะคะบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
โดยพี่น้องประชาชนท่านใดที่พบเห็นในลักษณะแบบนี้นะคะประดับไฟหรือว่าเขากวางในลักษณะแบบนี้นะคะสามารถแจ้งได้เลยที่191นะคะหรือว่าเบอร์ 1197นะคะตำรวจจราจรหรือว่าเบอร์ทางหลวงก็ได้1193ตลอด24ชั่วโมงนะคะ
อืมอืม อืม ค่ะ ค่ะ